มาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นศพแรก
เนี่ยคืนเนี่ยมึงรู้เลยใครจะเป็นศพแรก
ตาคนแรกเป็นหมาปะล่ะเหี้ยลาก่อน
โชคดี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 
จีจี
นี่นะครับเราในที่สุดนะครับเราก็มีผู้เปิดประเดิมตายกันแล้ว
ตลก
ครับเราในที่สุดนะครับเราก็มีผู้เปิดประเดิมตายกันแล้ว
ตลกอ่ะมันขังกูตกน้ำแล้วขึ้นไม่ได้มันจมน้ำตาย
ไป แยกกันไปคนละทางแล้วกันนะเฮ้ยอันนี้
โอ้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 
ทางนี้ก่อนแล้วกัน
เอ้ยมันขึ้นมาได้กูเชื่อแล้วต้นโอเค
ขึ้นไม่ได้ ถ้าฟองมึงจะ
ไปด้วยไป
เชิญเหล็ก
หาแตกนะ
ด้วยไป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 ด้วย
เฮ้ยเจอกล่องทอง
เอ้ยเจอผีเจอผี
เฮ้ยตกน้ำตกน้ำเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวต้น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 
ไปได้ไปได้ไป ได้ไปได้กล้องไปได้
ต้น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 
ไม่ได้
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวต้นกดไลค์ออกจากรถไฟนะกูลืมไปแล้ว
กด
กด R กด
อาบะ
R R
อาบะ
เฮ้ยกู อยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ยรางรถไฟยาวมากรางรถไฟยาวจัดยาวจัด
ของดีเลยเหรอเจ
ไปด้วยไปด้วย
ทั้งแมปเลยมั้งเนี่ย
ยาวมากยาวมากยาวจริงๆยาว
รอเลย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 กำลังมา
เรือทองนะเนี่ย
ด้วย รอด้วยรอด้วย
คุยกูได้บูมแมลงน้ำแข็งโอ้ยูสุโกยเน่สุโกยเน่สุโกยเน่
สโกดีมาต้นกูมาช่วย
เอาดีไม่เงิน
สแปมสแปมต้องสแปมสแปมไอ้นั่นแหละเพื่อน
เฮ้ยกดเบรกรถไฟยังไงนะ
นั่นแหละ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 
เฮ้ยของดีมาก
ไอ้เหี้ย
เก่ง
ของดีมาก
เอ้ยไอ้ทำไมพวกได้ของดีไว้ต้องเป็นมึงตลอดเลยวะเจ๊
ไป
เพราะว่ากูเล่นเกมนี้เป็นยังไงล่ะ
กดรถไฟออกมายังไงนะ
สิ่งที่แตกต่างระหว่างกูกับมึงก็คือกูมีประสบการณ์มากมายมหาศาล
มึงมาทางไหน
จากประสบการณ์200 ชั่วโมงของมึง
กูมีดวงกูมีดวง
ดูเดี๋ยวนี่ผมโค้ชจะ professor อะไรวะก็ต้น
เฮ้ยกูออกจากรถไฟยังไงนะเจ๊
กด R กด
ไม่ใช่อ่ะ
R
ไอชิค
อ่า
แดก รออะไรล่ะกินเด็กครับ
แดกเข้าไป แดกเข้าไป
ไปทางรถไฟอยู่ไหนเพื่อนมาทางไหนนี่เพื่อนทางซ้ายทางขวา มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยหนอน
ดูแมปดิ
หนอน
นอนไหนมึงจะนอนอะไร
ทางขวา ทางขวาทางขวา
ต้นนำนี่ต้นนำดิเฮ้ย
ทางขวาทางขวาตามมึงไหม
ใจเย็นต้นถอยมาต้นถอยมาต้นถอยมากัน
หนีแล้วจ้า
หนอนหนอนมันจะกัดกู
นอนอะไรนอนไหน
หนอนมาเว้ย
หนอนหนอน
ไอ้ต้นต้นต้นเดียวต้นดีเทลต้นดีเทลดีเทลดีเทลหมู
ไม่ no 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 don't call me my friend
Don't call me my friend
ลาก่อน
ลาก่อนก็เอ้ยกูจุกต้นกูจุกกูจุก
ไปแล้วจ้า
ขอได้ไหมกล่องนั้นอ่ะขอได้ไหม
มึงเปิดยัง
ยังไม่ได้เปิดขอ
เฮ้ยรีคอร์มิลเลอร์
ไปแล้วฮะ
กล่องนี้
โคตรยาวเลย
มึงขึ้นไปได้ยังไงก่อน
มีชูนิงเคนมีบอมเนี่ยบอม
เอ้ยบอมของดีเก็บไว้เราต้องใช้ในการไอ้นี่บอส
รอ ไป ใช้ไม่เป็น
อ่ะมึงเก็บไปเลยก็ได้มึงเก็บไปเลยกูจะไปเก็บของอย่างอื่นเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน กูเจออะไรไม่รู้เพื่อนกูเจออะไรไม่รู้
ไม่โอใหม่เหรอวะ เฮ้ยเต้มันยาว
พิงแฟรี่พิงแฟรี่เจอพิงแฟรี่คืออะไรวะให้กูตามไปเหรอ
มันยาวไป เจมันยาวเจมันถึงไปโอน้ำแข็งเลยนะเว้ย
ก็ใช่ไงเฮ้ยแต่ของเยอะอยู่นะเจอลงเจอแร่ที่อะไรเยอะเอ้ยดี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 ทางสเตนอุ้ยเจอไอ้นี่ด้วยเจออะไรนะ
ช่วยกู ช่วยกู
jungle
ช่วยกูตีหน่อย กูแวนแล้วเพื่อนไม่สนละกูแวนแล้ว กูแวนกูแวนแล้ว
เอาแวะแล้วเอาแวะแล้วเหรอเอา
ไอ้สู้ดิต้นไม่สู้เราจะชนะได้ไง
นั่นไปป่ะ
นี่ไงแวนสู้มันอยู่
กูกลับอะ
เลยวะ นี่กูจะลง
เฮ้ยเจอเห็ดไอเจอไอ้นี่ด้วยว่ะ ไอเรืองแสงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
โอ้สติ๊ก
ใช่ไอไบโอมเรืองแสงอ่ะ
ไหนวะ เดินมันถึงไหนเนี่ย อ๋อทางขวาจริงไปลึกเกิน โอ้แล้วคิงสลามเนี่ยกูเกลียดเกลียดเกลียด
เฮ้ยสลาม มี3-4 ตัวแล้ววะ
อยากได้บอสสลามอ่ะ
ช่วยอะไรดิ
เออก็สู้ไม่ได้
ทำไมจะสู้ไม่ได้เฮียสู้ได้ไอสัตว์ มันไม่มี
ไหวละเดี๋ยวจบ
แค่ดาบไม้งงเลยนะ
เฮียอะไรเลยมันก็แค่โดดโง่ๆเออมันโดดไปโดดมามึงแค่หลบให้ได้เพื่อน
ไปหลบไปได้
ทำไม่ได้ไง
เฮ้ยไอ้กองไอ้กองไอ้กอง
ใช่ <laughs> ไอ้กล้องเราจะตายแล้ว
ไอ้เลื่อนเลยเดียว
กันนะ
ไอ้กล้องมันนิ่งไอ้กล้องมันแอบ กูจะไม่ตาย แต่การตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติของเทอราเรียใช่ไหม
ก็ ไม่เสมอไปอะ
จีจี
นั่นแหละ
จีจี
มันก็ไม่เสมอไปหรอกจะบอกว่าการตายเป็นเรื่องธรรมชาติก็ไม่จริง
พลังแห่งฤทธิ์ challenge เนี่ยว่าตะคิดใน challenge อะแบบจบ challenge ห้ามตายโดย นับสกอร์ตายใครตายเยอะสุดอะไรเงี้ย จนกว่าจะจบเกมเฮ้ยไปอมเรืองแสง
อ่า
ว่าอะไรอะ Lightning mushroom เหรอ
มีที่อัญเชิญบอลลูกตาแล้ว
แก
เฮ้ยกูได้ชุดมาริโอว่ะ
ใช่เหรอ นี่แต่มาริโอ
เพื่อนเชื่อมาครับไงวะ
เปิดตัวเลยนะ
เชื่อเขาได้เหรอ
มาครับไงวะ
ไม่รู้อ่ะ กูบอกตรงเพื่อนกูไม่รู้
อ้าวปกติมาครับไงอะ
เก็บเอา
นี่มาขาวเก็บเอา
เจริญพรแล้วพ่อหนุ่ม
ตอนนี้ไม่กล่องเจแล้ว
กล่องไหน
เอ้ยนี่อะไรเจอะไรวะเนี่ย
ยังไม่ได้เก็บเลย
ไอเชบอลลูกตากูเจอแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้ของนี้ของดีหงเห็ดอะไรพวกเนี้ยเก็บไว้
ได้ป่าวะเฮ้ยดาบสายฟ้า
แต่สายฟ้าอะไรกัน
lightning คืออะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
โอ้ยท่อหายใจ
lightning เจ
ท่อหายใจต้นมึงลองลงไปใต้น้ำนี่ถ้าน้ำมันไม่มีท่อมึงจะหายใจได้อยู่
light breathing อ๋อนี่ไง light breathing อ๋อนึกออกแล้ว light breathing damage 10 damage ไปแล้วจ้า
เอ้ยกูใส่ชุดเห็ดดีกว่าวะนี่ใช่ไหมช่องแฟชั่น
กูจะมาลุกปั้นต่อเดี๋ยว
เจทำไมแมงมุมมันตีกูได้วะเพื่อน
แล้วทำไมแมงกะพรุนมันตีมึงไม่ได้
เฮ้ยนี่เจฟาร์มโคตรมันเลยเนี่ยกูฟาร์มโคตรมันเลยนี่เนี่ยไปสแปม
ไอ้ต้นพาดของดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มองไม่เห็น
เดี๋ยวจิตไม่ดีแล้วจิตไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว
ฆ่ามันซะต้นฆ่ามันซะฆ่ามันซะฆ่ามันซะกูขอมอบหมายงานยากๆให้มึงทำ
ตัวอะไร ฆ่ามันให้หมด
โอ้ยมดกัด เฮ้ยไอ้ yellow slime นี่มันเยอะไปเปล่า
เมื่อไหร่บอสสลามจะเกิดอ่ะ <laughs> ไอ้ต้นโดนสลามฆ่าไอ้เหี้ย
สองศพแล้ว
เปลี่ยนศพกูเปลี่ยนของไม่ทาง
สองศพแล้วเหรอ
โอ้ไปแล้วค่ะ
เฮ้ยสลามโปกไอ้เหี้ย
กูมาแล้วทุกคนกูมาพร้อมกับกระบอกไม้ไผ่ของเนซุกะมึงเห็นไหมกระบอกไม้ไผ่ของเนซุโกะจังอ่ะ
โคตรเหี้ยเลยบอกว่าคนนี้สโกจัง
มึงไม่เห็นเหรอ
ก็บอกไว้ว่ากันเลยสโกจางไอ้
มาแล้วจ้า
ใครได้ก็ใคร มึงก็สรรหาคิดชื่อแล้วต้นเนาะ
มึงต้องเห็นจริงๆเว้ยนะมึงจะรู้เว้ยมันคืออย่างนั้นจริง
กูเราจะขึ้นไปข้างบนแต่ว่าทางขึ้นไม่มีใครทำเลยเพราะว่าไม่ตายเพื่อจะกลับขึ้นไปข้างบนกันหมด
กล้อง กล้อง กล้องเชื่อกูมึงมีกระจกไอ้กระจกที่มึงได้จากกล่องนั้นน่ะมึงลองกดใช้
เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนมันเชื่อมกันป่ะเพื่อน
เฮ้ยใช้เลยเหรอไม่ปั๊มเหรอ
ใช้เลยมันไม่หายมันไม่หายมันไม่หาย
เอ้า
กดยังไงกดยังไง
พอกดดีคอ
นี่ไงมึงใช้กลับมาแล้วเนี่ย นี่มันไอ้กิจนี่หว่า
ไม่เห็นกลับเลย
พอกดใช้ดีคอเอ้า
คลิกขวาปะหรือกดอะไร
คลิกซ้ายคลิกขวาลองเอามาใส่ช่องเอามาใส่ช่องถือแล้วลองคลิกคลิกคลิกดู จำไม่ได้
ไป
คลิก
เลยไอ้เหี้ย
ห้องน้ำ
แล้วก็ไม่ได้คลิกแล้วก็ไม่ได้เออ
มันไม่ใช่มันคือ recall มันคือ mirror ไม่ใช่เหรอ
Magic Mirror
เออ magic mirror เอามาใส่ช่องแล้วคลิกไม่ได้เลยเหรอ
Get in the mirror to return home
เออ
ก็ไม่ได้ก็เด็กกูคลิกอยู่เนี่ยคลิกไม่ได้เฮียเลย
ๆมันต้องกดวางหรือเปล่ากล้องกดวางหรือเปล่าแบบกดวางแล้วเข้าไปได้ป่ะได้ไหม
ไม่มันต้องคลิกมันแค่คลิกเฉยๆอะ
อ๋อนี่ไง มันต้องกดที่พื้นไอ้เหี้ย
นั่นแหละ ก็กูจำได้
ได้แล้วได้แล้ว
กูเล่นแบบนานมากอะเพราะว่าตอนที่กูไอเล่นมาเล่นใน Steam มันแบบไม่เจอของพวกนั้นเลย
ราชาตู้เลนก็เงี้ย <laughs> ตู้เลนก็เงี้ย
จ้า
นะไม่เป็นไรกูมีกระบอกไม้ไผ่ของเนซุโกะของเนซุโกะจังอยู่เว้ย
เคยไอ้นั่นไอ้กระจกนั่นอะสมัยแบบ เล่นตอนมือถืออะสมัยเมื่อก่อนอะที่แบบยังไม่มีคอมไม่เยอะนั่นแหละ ที่ยังแบบไม่
รู้
ซื้อเกม Steam
แล้วตอนนี้ก็เจ๊งแบบไม่รู้ตัว
ยังไม่เข้าสู่ด้านมืด
เด็กมากอะกูเล่นเทอมนี้เด็กมากก็เด็กเด็กขี้เหี้ย
เฮ้ยกูเจอบ้านต้นไม้แล้ว
เออลองไปดูของดิรูทเลย
โอเคโอเค
เอ้ยกระโดดเต่านี่มีอะไรวะ ที่กูมีโกสติ๊กใช่ไหมกูไม่ใช่โกสติ๊กวะเจ๊
เอ้าติดที่อ่ะ
อันนี้ศพไปเจกูเห็นศพไปเจแล้ว
เออกูมีเหรียญทอง
เฮ้ยเจหนอนมันมีหนอน เจหนอนมาแววเพื่อนกูทำไงอะ หนอนมันมาแววใส่กูเจกูทำไงอะ
ทำใจแล้วปล่อยวางไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหม
เฮ้ยกูเจอบอมอีกแล้ว Living Wood ลาฟวานคืออะไรอ่ะเจใบไม้เฮียเนี่ย นี่ Recall Potion นะเก็บมาก่อนแล้วกัน
มึงไม่ต้องใช้ Recall Potion แล้วมึงมี Magic Mirror อยู่แล้ว
เออว่ะ ของโกงอันนี้ไม่จริงมิลเลอร์
ไม่เป็นไรมึงเอา มาบริจาคให้ชาวบ้านก็ได้ชาวบ้านเขายังต้องใช้ Recall Potion กันอยู่
เดี๋ยวเจ
ว่า
แล้วทำไมคุณสร้างติดผมอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำให้ครับใจเย็น
ได้เดี๋ยวกูเอาไปบริจาคพวกมึงนะ ไอ้บ้านนี้มันลึกมากเลยใช่ไหม โอ้ยมีมอนด้วย โอ้ เจ
ว่า
ใต้นี้มันมีขุนน้ำนางนอนว่ะ
คุณน้ำนั่งนอนอีกแล้ว
เออ
น้อง
ไอ้เหี้ยครับใต้นี้มันมีขุนน้ำนางนอนหนึ่งที่ว่ะ เดี๋ยวค่อยลงไปแล้วกัน
เดี๋ยวคุณน้อง
เอาถ้ำหลวงไงถ้ำหลวงไงครับ
เอาข้างคาวนะ
โอ้เสียงโคตรดัง อ๋อ-10
ไปกิจตีซอมบี้ไป
ฮะตัวอะไรวะเจเขาเด่นเนี่ย
กูไม่รู้เพื่อน
ตัวอะไรวะตีโคตรแรงเลย
I don't know
หน้ามันนี่เขาเด่นทำได้ไงวะน่ะตีโคตรแรงเลยขุดเหมืองอยู่เพื่อน
แต่
นะ
แต่ตอนนี้บ้านกำลังจะแตกเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูจะยันเอาไว้ไอ้เจ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีทางรถไฟตรงนี้ก็มีทาง
หลบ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 เลยหลบเลยหลบเลย
เจมาช่วยเจมาช่วย
รถไฟเพื่อน
หลบเลยหลบเลย
ไอ้เจไปหาของมาได้อีกแล้วเหรอ <laughs> มึงมันสำหรับประสบการณ์200 ชั่วโมงจริง
เอ้าเราสำรวจแล้วนี่
ไอ้กิจจะไหนวะเพื่อน
อยู่นี่ทำไม
เราสำรวจแล้ว
จะโชว์นี่ไงกูจะโชว์ให้มึงดู
ช่วยอะไร
เราสำรวจแล้วนี่
นี่ไงของไม้ไผ่ของเนสโกช้าง
ฮะ
เราสำรวจแล้วนี่นี่ฮะ
เออ
<laughs> อะไรวะท่าต้น
ดีนะเว้ยมันเอาไว้หายใจใต้น้ำ
เนี่ยเจ๊
ไปกูขอ
แล้วก็ตีทำเมจด้วยโคตรดี
เอ้ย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 ซอมบี้มีเกาะเฮ้ยซอมบี้มีเกาะ
เออต้นมึงมีค้อนใช่ไหม
นี่โคตรโกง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 
ว่าอะไรอย่างนี้
เอ้ยกล้องตรงนี้หนานะตรงนี้หนา
โคตรโกง
อะไร
นะเตรียมตัวนะไป
มึงทุบ
เฮ้ยต้นมาเข้าบ้าน
ไอ้มึงเอาทำไม
ไอ้เหี้ยดินดินโง่ๆหน้าบ้านนี่ออกให้หน่อยดิ
ช่วยช่วยช่วยต้นไอ้กล้องช่วยกล้องช่วยเร็วเร็ว
ใช่ถูก
เอาอยู่
ยันไว้
ดินดินเนี่ยไอ้ดินดินเนี่ยเห็นไหมที่มันเป็นไอ้พื้นหลังอ่ะพื้นหลังดินดิน
สแปมอยู่สแปมอยู่สแปมอยู่
อ่า
อ่ะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยตาตีอะเจ็ดไอ้เหี้ยเอ้ย
ทุบดิรำคาญ
รอมารอมา
หลบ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 ไปหลบไปหลบไปหลบหลบไป
คนมีอาวุธไปจัดการ
เฮ้ยของเขาเยอะแล้วว่ะมุมแมลงว่ะ
มีแค่มุมแมลงเอง
เขามีดวง
เฮ้ยไม่ตัว
แล้วกิจก็ตายนั่นเลย
พอทีช่วงนี้ไอ้เดี๋ยวกูก็อัญเชิญบอลลูกตาลใหญ่แม่งเลยต้นไปกด
ฮะฮะ
ตลกเหรอ
ตลกเลย ตลก
มึงดิมึงดิให้กูเก็บของก่อนอันนึงนะเป็นที่ต้องเก็บแบบมีทองอะ เยลเหรอเก็บของก่อนนะ
โอ้เรายังสำรวจแมปไม่ถึง 50% เลย
ใช่ไม่มีทางถึงอยู่แล้วถึงก็เกินไป
อ่ะ ไม่ได้ทางถึง20หรือเปล่าด้วย
เราไปเดินไหมเราไปเดินกันไหม
แล้วเราจะอัดนานแค่ไหนเนี่ยเออไม่เป็นไรให้เฮียต้นเป็นคนตัด
เดี๋ยวตากูดิ
แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นเลย
วอร์มไม่วอร์ม8ตัวคอปเปอร์
ที่30พอแล้วกัน
เนี่ยบอมยิงบ
ไหนจ้า
ต้น
อมชิ
มึงขุดกล่องก่อนแล้วมึงไปวางไว้ในบ้านใหญ่ตรงนี้กูจะเอาไว้ให้
หมา
NPC
หมา หมา ขมอนโบลาก่อน
พูดเลยกูจะเป็นนี่อาเจมึงทำที่
เฮ้ยดาวขอเจ๊ไหมนี่นี่
เจมึงทำห้องที่วางแท่นให้หน่อยเพื่อน
เออเดี๋ยวกูทำให้มึงเอากล่องออกไปจากบ้านไอ้เฮียไกด์ก่อน
ลาก่อนจีจีเอายังไม่ตายจีจีเอายังไม่จีจีโอเค
หมานักบอลของเนซุโกะจัง
<laughs>
พอแล้วแบบฮะ ไม่เอาไม่เอา วางไว้ก่อน
มาดิมาดิเอามาดิหัวใจ
พอดีบอกของเนซุโกะจัง ทุบกล่องนี่เพื่อน
มา
มันต้องเป็นกล่องเปล่าไหม
ไม่นะไกลๆเลย
ต้น
ไอ้กิจตายไป3 รอบแล้วไอ้
ถ้ากล่องมันมีของมันทุบไม่ได้
สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้วเว้ย
กล่องเปล่าอ่ะนั่นกล่องเปล่าอ่ะ
ต้องเป็นกล่องเปล่า
ทำไมวะไม่แฟร์ไม่เหมือนไม้ขาวอ่ะ
ใช้ pickaxe
ด้วยเดี๋ยวมา
เออเจตอนนั้นกูสำรวจไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเอ้ยกล้องตอนนั้นกูสำรวจไปเยอะอยู่นะลองไปดูก็ได้กูทำไปเยอะเหมือนกัน
ลงไปใต้บานนูนเราอ่ะไกลมาก
ตอนนี้กูทำไปเยอะมากกูแบบ
โอ้อุ้ยอุ้ยไอ้กิจ
ว่า
คนพบความลับและสัจธรรมของโลกว่ะ
อะไรวะเพื่อน
เหมืองมันเชื่อมกันทุกเหมืองเลย
ใช่
อ้าวกูค้ามาทำไมเนี่ยอ้าวแปะนี้แล้วกัน
เป็นได้แค่ซอมบี้อย่างโง่
เป็นได้แค่ซอมบี้ หรือมึงบูลลี่
บูลลี่หรือไม่ชอบ
มึงบูลลี่ซอมบี้ซอมบี้ก็มีหัวใจ
ที่อยู่ใจอ่านว่าแหละ
<laughs> น่ะเป็นไงซอมบี้ตอดมึงไปเท่าไหร่ มึงตีซอมบี้เขา3อ่ะให้กูฆ่าให้ไหม
นั่นแหละ
เอาดิไอ้โกเกินมันฮิต KO เกินไปเปล่า
<laughs> มันก็แค่ซอมบี้
ไม่ไหวนะ ไอ้เล่นแบบนี้แม่งเกินไปเฮ้ยกูมีเชือกกันนี่หว่า
เกินไปอะไร
อะไรอ่ะเอ๊ะแล้วกูทุบประตูมาทำไมวะเนี่ยเจ๊ ทุบประตูมาด้วย เอาประตูในตัวกูเถอะ
ไอ้กูจะไปสำรวจโลก
ห้องผจญภัยของอะ
แปะแปะแปะเอาไอ้เหี้ยวางผิดไป
สวยครับ ไปครับถึงเวลาหน้าที่ของพนักงานเก็บกวาด
ใช่พนักงานเก็บกวาดเอาดิ
ไอ้ตรงนี้ไม่มีใครมาหรอ
หาก่อน ไม้หมด
ไปดิต้นพนักงานเก็บกวาดดิ
เฮ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย
ไม้มันจะ พนักงานเก็บกวาด
<laughs> พนักงานเก็บกวาดดิต้น
เก็บกวาดอีกแล้วมาให้ ทำทำไมวะ
กูวางผิดดิเหี้ยกวาดหน้าผิด
เฮ้ย
เอ้ามีคนมานี่มีคนทำแพลตฟอร์มไว้ตรงนี้เลย ไอ้ต้นแน่
กู แน่ๆไอ้ที่อันไหนที่วางมั่วๆนะของกู
อันไหนที่วางเป็นระเบียบอันนั้นของกูเอง
ๆดูดิดูดิ แม่งเปรียบเทียบอ่ะ
เฮ้ย
บูลลี่ต้นอ่ะมึงอ่ะ
บุเล่
เออแม่งเปรียบเทียบอ่ะ มันบอกมึงไม่เป็นระเบียบอ่ะ
เยี่ยม
มันพูดเองไอ้เหี้ยไม่ใช่กูไอ้สัตว์
นั่นแหละอันนั้นมันทำบูธข้างหลังอย่างไรเจมไม่ใช่ได้สร้างนะ
ใช้ไม้ไง
ไม้ยังไงวะ
บอสในเกมนี้มันชื่ออะไรนะมูหลอด ใช่ปะ อ๋อไม่มีใครตอบกูอีกดีบั๊กปะ
ไม่รู้อ่ะเหี้ย
อ๋อไม่ต้องทำเป็นตัวคราฟกูลืม
บอสตัวท้ายอ่ะจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะ
โอ้โหนี่ไงการที่เราจะหนีพ้นจากสถานการณ์เรียบร้อยนี่เรามี mirror เจนี่เราสามารถ
ไมเลอร์
บอสตัวท้ายใช่ไหมเจ
เมจิกไมเลอร์
มาถึงบอสตัวท้ายอ่ะ
Magic man
ลืมไปแล้วอ่ะบอสตัวท้ายชื่ออะไร
ไอ้มูนสักอย่างอ่ะ
มูหลอด
มึงว้าววะ
เออใช่มูลอดมูลอดถูกแล้วมูลอด
มูนหลอด มูนวอล์กป๊อก เดี๋ยวมึงได้เป็นมาที่เป็นทาง
อ๋อไม่ใช่
เปิดเซิร์ฟของเต็มแล้วเรามา PVP กันดีกว่า
เออนั่นแหละเว้ยคือแบบเกมนี้แบบคือนั่นแหละ มันต้องเป็นแบบนั้น
ไม่เจอประสบแค่ไม่คือแบบลูกหลังแล้วตกหัว
ความฝันสูงสุดของกูกูต้องได้เซนิตไอ้สัตว์กูต้องได้เซนิต
<laughs> กว่ามึงจะได้เซนิตอะล่างงออะ
แล้วหลุมศพใครต้องถูกออกปะเนี่ย
หลุมศพไอ้กิจทุบออกเลย
เก็บไว้ก็ได้นะเก็บไว้ก็ได้นะมันดูโง่ดีเฮีย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกินเขาอยากให้มึงเก็บมากอะ มึงเก็บ
ชอบให้เพื่อนเจ็บปวดเหรอวะ
อ๋อเอาเราทำเป็นคอนโดไว้ก่อนเลยใช่ไหม แม่งวางแผนระยะยาว
ใช่
สตอง
เป็นคอนโดที่ชื่อว่าเจคอนโดเว้ย
เคคอนโด
ทุกอย่างมีคำว่าเจได้หมด
ใช่
ได้นี่ขุดได้อะไรไม้ไหม
อุ้ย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 ปลาบินเป็นล้านเลยวะ
ตัวอะไรไม่รู้
พูด
อือหือ
กูเข้าใจวิธีของมึงแล้วเว้ยเจ
วิธีอะไรเยอะ
กูจะสร้างตามแบบมึงแล้วกูก็จะทำตามมึง
เราจะทำบ้านให้ยิ่งใหญ่อลังการเว้ยตรงกลางจะเป็นบ้านเราเว้ยจะมีคอนโดแบบนี้สองอันเว้ยแล้วก็หลังคาสามเหลี่ยมเว้ย
แต่เราอะ ต้องไปตัดไม้ก่อนเว้ยเพราะไม้หมดไปแล้ว
ใช่ใช่เพราะไม้หมดแล้ว
ตัดอยู่ เออตัดอยู่มาตัดอยู่
ไอ้เหี้ย
จริงๆเราควรจะปลูกต้นไม้นะเพื่อลดการสูญเสียไม้ของโลก เพราะว่ามันโลกเป็น rebirth world แต่ว่า
มึงรู้จักไหม มึงรู้จักไหมเจแยกย้ายกันไปเติบโต
รู้จักการสร้างโลกอื่นไหมแค่นั้นแหละ <laughs> ฟาร์มทรัพยากรจากโลกอื่นมา
แยกย้าย
boost โลกนี้อะ
แยกย้ายกันไปเติบโต เป็นคำที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลย
ใครมีค้อนมึงช่วยเอา ทำเหี้ยอะไร
แล้วมึงหาว่าไอ้ต้นอยู่ไหนมึงก็จะบอกว่าไอ้ต้นอยู่ไหนวะ
มึงช่วยแบบเอาไอ้เหี้ยนี่แบบทุบไอ้เหี้ยที่มัน
อ่ะ ตอนที่เพื่อนกูกำลังไปกินน้ำประจำภัยอยู่สวัสดี
เนี่ยบอมอ่ะเราต้องใช้บอมเยอะๆเว้ยเพราะว่ากูจะเอาไปอัญเชิญบอส
สลามสลามมีโล่มเหรอเพื่อน
อย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ย มึงแปะเองเลย มึงไปซ่อม มึงไปซ่อมไอ้เหี้ยมึงไปซ่อม
อ้าวก็มาเหรอเพื่อน โอ้
มึงซ่อมเลย
ปล่อยกู
เอาให้เหมือนเดิมไอ้สัส
ปล่อยกูประจนภัยอยู่ตั้งนานนี่กว่าจะมา
เติมไทยฟังเสียงเพลงมันตัดไม้เห็นไม่ใช่หรอ
ในถ้ำ
มันงอนกู
ลงไม่ได้อีกว่ะแต่ว่ากูจะขึ้นมาตัดไม้เพื่อที่จะไปสำรวจในถ้ำต่อเลยแหละ
มึงซ่อมเลย
จะไปสร้างบ้าน
แค่นั้นแหละ
ไปสร้างอะไรเพื่อน
มึงซ่อมเองเลย
กูจะเป็นหน่วยสำรวจจะเป็นหน่วยสำรวจเองพวกมึงคือหน่วยรักษาดินแดนเว้ยส่วนกูจะเป็นหน่วยสำรวจ
หน่วยรักษาดินแดน
เฮ้ยได้ล่มได้ล่ม
กูซอยแน่
เฮ้ยมันได้ล่มเหรอวะตกมันล่มตกมันไม่ได้เออ
ไม่ได้
คนเทพเจ้าอย่างกูไม่ต้องใช้ร่มหรอกเว้ย ระดับเทพเจ้าอย่างกูอะ
ขอกล่องนี้เป็นกล่องเก็บแร่นะ
ไม้หมดไอ้เหี้ยพูดแค่นี้แหละ
ต้องเราการโดนลุมว่ะคิดว่าไงวะ
ๆก็ซับเลยครับ
มึงซ่อมเลย
ตัวควยเลยเนี่ย
ซ่อม
Growing up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strummed that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe. You could be a doctor, accountant, or something sane. But yo, whatever happened to the sky was the limit. I fell in love with music, never thought it was a gimmick. I worked so hard on every tune and every single lyric. My whole identity dependent on being artistic. Now you wanna strip that away so you feel okay? Cause if I make it to the top, what does that really say? That you shouldn't have given up, that you made the mistake? But if I fail, you feel much better about picking your lane, right? Yeah, things are gonna get better real soon. Yeah, I'ma just do me,
จนพายพ่อ
เสร็จแล้วเจ๊
เอ้ากูตัวอะไรเนี่ย
คนครับเนี่ย
จังเกิลแบท
พอกูบอกซ่อมเสร็จแล้วแม่งตายเลยอะไรเนี่ย
Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view. We're gonna make it soon. Just keep pushing through. Yo, what you got to lose? Yo, what you got to lose? Yo, what you got to lose? Just keep pushing through. Cause what you got to lose? Got to lose, got to lose. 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 Got to lose, got. I won't give up, I won't back down. Till I'm 6 feet underneath the deep ground. I won't give up,
เอ้ยกูคงได้เตรียมกลับบ้านเก่าแล้วเว้ย
อีกแล้ว
มันเยอะเกินมันมาสี่ตัวเลย โอ้อะไรวะเนี่ย ไปแล้วครับท่านผู้ชม
กูรู้ว่ามึงสามารถเพื่อนแค่นั้นแหละ
มา
นี่เรากลับบ้านต้นนี่เรากลับบ้านต้น
And let's be honest, life's a competition. So if I'm going to play, then I'm gonna play to win it. I refuse to sit and rot at a desk all day unless I have a passion I'm working towards, okay? I'd rather be dead on the outside than inside. A bullet to the head than 25 to life in a cubicle alone, just trying to get by, building someone else's dream instead of building mine. If you're hearing me, this is meant to inspire. If you have a dream or if you have desires, a girl in your life that's making you feel that fire, go fight for her man, go die for her man, cause you only have one life, one chance to do it. One chance to prove it to yourself, so don't lose it. You got this, fam, just keep pushing on through it. One day you'll look back so glad you pursued it. Yeah, things are gonna get better real soon.
กูเติมพลัง
แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงอะไรกลับมาขอล้างจานแป๊บนึง
แอเรียน บอกให้มึงล้างจาน
บอกให้มึงไปพับผ้า
ไม่พับ
ทำไมมึงไม่พับผ้า
ไม่พับ
เฮ้ยเพื่อน
กูไม่
ต้องการอะไรที่ท้าทายเปล่า
อะไรอะ ปลากลัวหรืออะไร
3 2 1 ตุ่ม
ว่าแล้ว
โอ้ยไอ้นี่
<laughs>